หน่วยการเรียนรู้อาชีพในฝันของหนู เรื่องอาชีพแพทย์และพยาบาล วันนี้เด็กๆจะได้พบกับคุณครูเล็กนะคะ มาพบกับกิจกรรมแรกของเรากันเลย คือกิจกรรมเช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรง
กิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจังหวะช้า ปานกลาง เร็ว ให้เด็กๆฟังเสียงเคาะจังหวะดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาปฏิบัติกันเลย ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยให้เด็กๆใช้มือประสานกัน แล้วยกขึ้นเหนือศีรษะค่ะ นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 และโยกไปด้านซ้าย นับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 โยกมาด้านขวา 1 2 3 4 5 เอามือแนบลำตัวค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เก่งมากค่ะ
และต่อมาคือกิจกรรมกลุ่มใหญ่
คุณครูจะพาเด็กๆไปฟังนิทาน ไปชมนิทานกันเลยค่ะ
แม่จ๋า หนูปวดท้อง มีลูกกระต่ายน้อยน่ารักตัวหนึ่ง ชื่อว่าหางปุย เป็นลูกกระต่ายที่ชอบน้ำอัดลม ขนม และลูกอมมาก คุณแม่ไม่ชอบให้หางปุยกินน้ำอัดลม เพราะคุณแม่บอกว่าน้ำอัดลมนอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้ว ยังทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโตด้วย นอกจากนี้หางปุยยังเป็นเด็กที่กินข้าวยาก เลือกกิน แล้วก็กินน้อย ทำให้หางปุยตัวเล็ก ไม่แข็งแรง ป่วยบ่อย หางปุยเป็นเด็กดื้อ ไม่เชื่อฟังคุณแม่ ชอบแอบไปซื้อน้ำอัดลมกินบ่อยๆ หางปุยจะแอบเอาเงินค่าขนมไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านค้ากินทุกวัน วันนี้เป็นวันหยุด หางปุยแอบเอาเงินไปซื้อน้ำอัดลมกิน3 ขวด 2 วันต่อมา หางปุยตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดท้อง และเริ่มปวดมากขึ้นทุกที ในท้องของหางปุยเสียงดังโครกคราก หางปุยปวดท้อง แสบท้องเหมือนมีอะไรมาบีบท้อง หางปุยทนไม่ไหว จึงร้องไห้เสียงดัง
แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย หนูปวดท้องจังเลย
คุณแม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของหางปุย จึงรีบมาดู หางปุยจึงบอกคุณแม่ว่า
หนูปวดท้องมากเลยค่ะคุณแม่
แล้วหางปุยก็เข้าห้องน้ำไปอาเจียน คุณแม่จึงรีบพาหางปุยไปหาป้าหมอที่โรงพยาบาลทันที เมื่อคุณแม่พาหางปุยไปหาป้าหมอ ป้าหมอตรวจอาการ แล้วก็บอกคุณแม่กับหางปุยว่า หางปุยเป็นโรคกระเพาะ เพราะกินน้ำอัดลมมากเกินไป หางปุยต้องนอนรักษาตัวให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล ป้าหมอบอกว่า เพราะว่าหางปุยกินน้ำอัดลมมากเกินไปนะจ๊ะ ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร แล้วน้ำอัดลมยังเป็นตัวทำลายแคลเซียมอีกด้วยนะ ทำให้ร่างกายหยุดการเจริญเติบโต และยังมีกาเฟอีนที่ทำให้นอนไม่หลับอีกด้วย คุณแม่ยังบอกหางปุยอีกว่า น้ำอัดลมนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังมีโทษหลายอย่าง เหมือนที่ป้าหมอบอก และยังทำให้เจ็บป่วย ต้องเสียเงินค่ารักษาอีกด้วย เมื่อหางปุยหายดีแล้ว ก็ออกจากโรงพยาบาล หางปุยสัญญากับคุณแม่ว่า
ต่อไปนี้ หางปุยจะไม่กินน้ำอัดลมอีกแล้วค่ะ เพราะหางปุยไม่อยากเข้าโรงพยาบาลอีก
คุณครูอยากทราบว่า หมอและแพทย์มีหน้าที่อะไรคะ พยาบาลจะมีหน้าที่ดูแลผู้ป่วย และมีหน้าที่คอยช่วยเหลืองานแพทย์และพยาบาลและอื่นๆค่ะ ส่วนแพทย์ก็มีหน้าที่รักษาคนไข้ และในวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ คำศัพท์ของคุณครูในวันนี้ doctor doctor เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ D O C T O R doctor ที่แปลว่าหมอนั่นเองค่ะ และคำศัพท์น่ารู้คำที่สองในวันนี้คือ nurse nurse สะกดตามคุณครูนะคะ N U R S E nurse ที่แปลว่าพยาบาลนั่นเองค่ะ และในวันนี้คุณครูก็ยังจะพาเด็กๆมาออกเสียงพยัญชนะอีกเช่นเคยค่ะ พยัญชนะของเราในวันนี้ จะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทอทหาร บอใบไม้ พอพาน ยอยักษ์ และลอลิงค่ะ และมาถึงกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ คือกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเอง ในวันนี้คุณครูจะฝึกให้เด็กๆได้ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ โดยอุปกรณ์อะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี สี ใบงาน ในใบงานคุณครูจะมีรูปภาพให้เด็กๆได้ระบายสีเกี่ยวกับอาชีพ แพทย์ พยาบาลหรือคุณหมอนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆแล้ว เมื่อเด็กๆระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเหล่านี้เสร็จแล้ว อย่าลืมเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะหยิบใช้ในครั้งต่อไปได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณครูฝากในเรื่องการล้างมือทำความสะอาดนะคะ อยากให้เด็กๆได้ล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆ และเวลาเด็กๆออกไปข้างนอกอย่าลืม สวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปวันถัดไปเลย